ตึงๆ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนค่ำเลยนะครับ ที่ผมนั้นได้ไปขุดเหมืองขุด
เฮ้ยกระจือ
ผมผมก็ได้ของมาตามนี้เลยนะครับ
ผมชอบมากเลยไอ้ตัว
สู้กับหัวหน้าโจรด้วยนะครับ ผมก็จะไปช่วยทันนะ ผมได้มาขั้นหนึ่งและได้ใยมาสองอันนะ ผมก็จะไปล่าซอมบี้อีกนะครับ
เออไปไป
เฮ้ยคลิปโหมันมันมาเฝ้า มันมาเฝ้าตรงนี้เราเลย มันมาเฝ้าให้เราเลย
ผมโดนผมโดนว่ะ
โอ้ทรัพยากรอาหารจะหมดแล้ว เน้นนะเน้นในมุมนะ เจออันนี้ด้วย เจออี อีป้านี่ด้วยอะสู้ดีไหมวะ
เอ็มยิงหมูเรา เฮ้ยนอนดีกว่าเพื่อนไม่ไหวแล้ว
อุ้ยจะตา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 ย
นอนดีกว่าเพื่อนนอนดีเออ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 
กันได้ยากันได้ยากันได้ยาตายกูจะตายท่านกันจะตายกันจะตายท่าน
อย่าตายนะ
พี่ท่านแม่มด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 มันเสือกันเอื้อ เปิดประตูให้เนี่ยเปิดประตูให้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายหาแล้ว
รีบนอนรีบนอน
จะตายหาแล้ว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  ไม่น่ารอดว่ะ
รอด รอดเฉย
จะตายหาแล้ว
นายกินยาอะไรอ๋อมันโยนยาใช่นายเหรอ
อึก ใช่แล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้หาอะไรจากมันเลย แต่ก็มี
แต่คุณไปบวกมันให้
เราก็นึกว่ามันจะได้ขวดแก้วนะยาวิเศษน่ะ
เอานี่เต็มแล้วเหรอ
มีสมบัติไหมมีสมบัติไหมนี่มีอาหารไหมมีอาหารไหม
มีแอปเปิลสี่อันอะทอง
เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจะตายหาแล้วนี่ไม่มีอะไรเลยมีน่องไก่อันเดียว มีน่องไก่อันเดียว โอ้ได้สิกันนะ อันนั้นสิกันนะสิกินกันติสิกันกันกู
ไปบวกว่ะอยากบวก
มียังมียังมียังเอามาหน่อยมี
มีอะไร
อาหาร
เอา อาหารก็เอาให้แล้วไง
ไหนว่าไหนว่าไม่มี
นี่แอปเปิลสี่ลูกอะ
เอาไว้เส้นนี้นะเอาไว้เส้นนี้นะโอ้ เป็น ครับ ครับถังน้ำก่อน
หนูไปขุดเลยไปขุดเอาเลยนี่ที่ดินสูงๆเห็นไหม
ครับถังน้ำก่อนมีถังน้ำแล้วก็ต้องมี
โอ้เมื่อคืนนี้ครับผมไปบวกกับเพื่อนผมมาอย่างนั้น
เฮ้ยลืมเอาเบ็ดเอาเอาเบ็ดแล้วมีอันเดียวเอง
เฮ้ยนี่แมงมุมว้าวว้าว หวานปากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ดอกไหม
ได้ปะ
โอ้ได้แต่อันนี้มันได้แต่ยาพิษ
เดี๋ยวครับก่อนก่อน
ยาพิษไม่เอาครับขี้กระโปงโพด โบไม่สอบมันขี้กระตือ
มีเปิล มียังอันนั้นน่ะ
ไปขุดเอาดี ตอนนี้เราตามล่าแตงโมเป็นทรัพยากรที่ดีมากในแถวนี้
อันเขาเรียก อืม ยายมุมมีเปล่า
ไม่มีอ่ะมีแต่พิษมัน
อืม อ้าว เหล็กมั้ง
เฮ้ยเขาบอกเพชรเหรอเนี่ย
ไม่
บอกเลย
มันเป็นแค่ตัวเลขว่าเราอยู่พิกัดอะไร แค่นั้น ไปขุดยังไม้อ่ะ ไม้อะมีหรือยังไม้อ่ะ อันบอหรือทันนี่นะโจรก็สิบสี่นาที
ไม่รู้
มันอาจจะเป็นพลัง หรือบางอย่าง เก่า ขุดระบบไม้นะ ไม้ไม้ ไม้มีหรือยังไม้อ่ะ
เออนี่กำลังมาเอาไม้อยู่
ได้กี่อันแล้วไม้อ่ะ
ก็เอาไปใส่กล่องให้แล้วไง ไม่พออีกแล้วขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย ทำไมมันหิวเร็วจังวะ
ก็ผลไม้ไง
งั้นวันนี้ผมก็จะไป ตกเป็ดแล้วก็ไปหาเฮ้ยผมจะตกเป็ดนะวันนี้นะคุณจะทำอะไรธันวา
ก็ตัดไม้นี่แหละเอาไม้เยอะๆเลย ว่ามันยังไม่หมดอายุการใช้งานไง
ดูก่อน อู้ก็เยอะอยู่ แต่ก็น้อยนึงอะ ถึงจะเยอะแต่มันก็น้อยนึง เดี๋ยวผมจะมาย้อมสีแกะกันเลยนะครับ
นี่ฆ่าหมูเลยนี่ ตอนนี้เราหิวมากนะเราต้องจะไปต้องฆ่า
หนึ่งสอง สามสี่
เราไม่ต้องเลี้ยงหรอกฆ่าแม่งเลย
เฮ้ยแกะเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าแกะอยู่คอก
อยู่อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอกสถานที่
เออนอกอะฆ่าเลยแล้วก็เอาไปเผา
เออเพื่อนแต่ว่าผมเจอแกะดำว่ะ แกะดำนี่น่าจะเท่นะ
ไม่เป็นไรผมเอา อันนั้นก็เป็นแกะดำแล้ว
ไปเจอม้าอุ้ยอยากได้อานม้ามากเลยม้าสีดำมีหัวใจเยอะด้วยนะเนี่ย
หัวใจมันก็แค่อึดแหละ
น่าจะวิ่งเร็วเอาเรื่อง
นี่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 ท่านทางการย้อมสีนี่นี่เบิ้ง
เอ้ย
ไปเก็บดีกว่า
มีสีแดงด้วยนะดอกไม้อะ
ก็เอาไปย้อมเลยเอาไปครับเอาเอาไปครับอีกดอกไม้นึงแล้วก็ไปย้อมอีก มันกลายเป็นสีแดงนะแต่ว่าเอาสีธรรมชาติเลยนะเดี๋ยวมันจะ
สีฟ้า แกะโคตรสุด
ตกเป็ดกันหน่อย
เจอแกะอีกแล้วแกะสีขาว เอ้ยลองเอาไปย้อมให้มันดิแกะตัวนี้ ไม่รู้ว่าดอกไม้มันจะย้อมไหม แกะมาลองย้อมสีดู
เยี่ยมรถสีสมอนี่หว่า
เฮ้ยเป็นสีแดงเลยสีเล็ดสีเล็ด
เอาสีขาวด้วยนะ เดี๋ยวมันจะ อืมโอเค
เราก็ได้ขนแกะสีแดงมาเลยตึงๆอ่ะ เออไก่น่าจะอร่อย ถ้าไปปิ้งนะถ้าไม่ปิ้งก็ติดพยาธิตาย
อืม
เฮ้ยมีสีเหลืองโอ้ นี่เราจะเก็บดอกไม้แต่ละสีมาเลย มายอมให้แกะสุดที่รักเรา
มันก็จะไปตกเบ็ดกันเลยนะครับทุกคน ตกเบ็ดกันเลยเดี๋ยวดูทรัพยากรก่อน มีหมูด้วย ฆ่าหมูกันเลยครับชั่ว แตะ โอ้ยเลยเนี่ย เดี๋ยวปูเลยเหรอวะอันเข้านะ
ไม่รู้สินะ
มันคือนั่นใหญ่วะ กินน้ำกันนี้ได้อีก สุดจัด
ไม่มีสีฟ้า
เฮ้ยน่าจะได้ แต่ละตกเบ็ดเสนามัน นี่ตกเบ็ดท่านท่านไม่ไม่กับตกเบ็ดสโหมันนั่นนะสมีสีนี่หยดนี่
นี่หัวดิ
นี่นี่นี่กันละลากมันทำไมท่านท่านกันละลากมันมาโบ นี่นี่เอา
โอ้โหไม่ไม่ตายด้วยใส่ชุดเกราะเอ้ยใส่ชุดเกราะไม่ใส่ชุดเกราะ
เฮ้ยกันได้ชุดโกกระโมกท่าน ตึง กันได้ชุดโกกระโมกเทียมติ่มพมนะเทียมอัพติ่มพม
โอ้
แบบแบบพลังงานเต็มเลย
แกขี้โกงเออ
แต่ว่ามันมันไม่ดีเท่าไหร่
ทำไมฉันได้แค่หมวกกระโปรงกระโปรงวะ หมวกที่แบบเวลต่ำ
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนผมจะไปหาห้าเอ้ยผมจะไปหาเอาชุดเกราะ พวกไอ้ ซอมบี้อะไรมา ไวเปิลอย่างเยอะ ผมไม่แตะ
มีหนึ่งอัน แต่ว่ามันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เลยอะโกสกอร์เล็กมันอึดกว่า แต่ว่าสกอร์ทองเท่กว่าทองกับเล็กนะไม่กินไม่ทันมันเล็กนะมันดีกว่าทองเล็กมันแข็งกว่า
เออเนาะ
แต่มันก็เท่อะผมก็ใส่ใส่ไปนั่นแหละ เท่ดีแค่นั้นแหละ
เท่จริงอยู่
มันอยู่ทะเลครับมันก็เลยต้องตกเบ็ดได้
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
งั้นผมจะขอ
อะไรไม่รู้ยอมสีเกียรติแล้วขาดอะไร
งั้นผมจะขอตกเบ็ดแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้มันไม่ค่อยได้ปลาเลย
เว้ยมันดับอายุใช้งานได้เลย มีคนแก่ได้หลายสีด้วยแก่แก่ขึ้นเลย
เอ้ยเก็บเก็บ
ฮะ
เก็บเก็บเรามีน้อยมากเลยสองตัวเองอะ
ขาแก่อยู่ข้างในตัวนี้แต่ว่าแก่เสื่อมเลย
เอาเดี๋ยวมันพอเก็บเรามีน้อยเราต้องได้สักสี่ห้าหกตัวแล้วก็ค่อยขยับ
ครับ เฮ้ยไปครับ
พี่ได้รองเท้าเอาไปทันรองเท้าผมพี่ได้รองเท้าไปเอาให้ครับ
มารองเท้ารองเท้าหนังเหรอหนังครัว ไม่ดอกนี้ไม่ได้ อยู่ไหนฮะ
พี่ได้เลือกสองอันแล้ว เดี๋ยวเราซื้อสี
เวลาฮิวโมย อันนี้ก็ไปย่างไฟได้ ฐานมีครับโอ้ย
พี่เพิ่มไม่ค่อยมาเลย
ย่างไอ้พวกนี้นะเอา
กูได้ปลาสั่งอันนี้ ปลาคนน้อย ไม่ใช่หรอวะ หมูได้จะตัวแล้วกันหมู
ฮะ ตัวนะ
หมูนั่นหมูในคอนะ
อ๋อไม่ใช่โดนสังหารโดยที่ไม่ใช่ไอ้พวกสกิลดันยิงธนูมาโดนหมู
ตายบอก
ใช่ตายไปแล้วเออตายแล้วแล้วมีเจ้าตายตัวหมูเรามีแค่สามตัวเองคนเยอะคนเยอะได้ห้าตัว
อันนี้ดิ เอาว่ากูจะไม่มีซอมบี้ติดตูด ตัวเพื่อไปละตัวนี้ไอ้มุมเลยตัวนี้ไปละมุมเลยตัวนี้มันติดตูดเดียวตกติดกันสนุกสนุกเลย
แต่มีสอง
อ๋อมันก็มีนี่มันมีปั๊ม
ได้นะห้าอันแล้ว
อีกห้าอันที่ได้น้อยอีกห้าอันนึง
เวลาออก
น้อยจังเลย
ตอนกลางคืนแล้ว ไปหาเอาจุดเกาะนี่นี่มันเกิดมันเกิดตรงคอกหมูแล้วซะด้วยนะนี่นี่แมงมุม มาเลยเจ้าแมงมุมที่ตรงกลางเนื้อหนังมันมา ไม่รู้จะมีอะไรให้เราไหม
นี่ก่อนตัวเดียว
ของอะไร
อืม ถุงเท้า
ไม่ได้
โอ้มีโลนี่
ได้แล้วนี่แมงมุมโคตรเยอะเลย โคตรเยอะนี่โคตรชอบเลยมันปาก
เสียงเลย มันจะเสียงอะไรกัน
เอ้าแต่ไม่มีใยให้ อะไรวะน่าจะพักไฟมาใส่ตรงคอกเราเยอะๆนะเพราะว่าซอมบี้มันเกิดในหมูเราเดี๋ยวหมูเราก็ตายหมดก็ต้องไปหามาลำบากใจ
เออ เดี๋ยวไปชีวิตตั้งนี้สิกำลังจะวนยิงเดิมมากโอ้โหทำไมไม่ฆ่ามันโอ้ทัน
โอ้ย ขอโทษเพื่อน
ทำไมไม่ฆ่ามันเอ้ย
ฉันลืมดู
นี่ขวานขวานฆ่าสับหัวมัน
โอ้ยอะไรซอมบี้เจาะอะไร
นี่อุ้ยสองที่ตายเลยแต่โดนสับหัวนะ
โอ้ยกระโดดซ้ำ
ขวานสับหัวมันที่ตายเลยแต่ก็
คือไปปล่อยไฟไว้เยอะหน่อย
โอ้ซอมบี้ตัว
เดี๋ยวเขาไม่มันยิงเราไม่เอามา
ฆ่าเลย
เขา
ที่มันกันซอมบี้ขึ้นมาได้ไงวะ
เอาเอาเอาเข้าได้เฉยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นก็
ซอมบี้มันนะมันต้องปีน ปีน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 
หมดอายุแล้วนะ
ตาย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 แล้วตายแล้วผมจะตายแล้วตายแล้วไปไหนวะ ไม่ได้ตัวผมมันตอบ
เกิดไอ้เหี้ย
มันตอบทุกที่เนี่ยทุกที่เนี่ยดีนอกนะทุกที่เนี่ย
โอ้ย เป็นเป็นเขาแล้ว
โอ้ยซอมบี้มันเกิดอะไรวะ
ไอ้เพื่อนหมดอายุแล้ว
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิสับหัวสับหัวสับกระโดดสับหัวกระโดดสับหัวกระโดดสับหัวกระโดดที่มันตบมือผมน่าจะตบมือเฮ้ยมันหนีมันหนี มาดิกระโดด กระโดดสับหัวเฮ้ยโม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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหญ่ไปให้นะยัดได้ใหญ่แค่เดียว
แล้วโมตัวมันก็ดีเลยโมตัวน่ะมันก็ดีแล้ว
ก็จริงหรอว่า
ไม่เอาด้วยกันนะ
เอ้ยไม่เกิดเอาแต่ได้เกิดก็เกิดทองคำมันคือถ้ามันเกิดไปใช้เสือเกาะอะไรทางหมด
อย่าเดี๋ยว
ว่าแต่ดาบจะหมดอายุแล้ว ใช้กูไม่รู้ว่าไป
ไม่มีเหลือมันหมดแล้วตัวนี้เลย ที่ฉันเจอหมูหมูเป็นเคาะเลยนะหมูนี่มีคุ้มกันเธอดูสิเด้ออะไรคุ้มกันเธอ
ใหญ่
เฮ้ยมีหมูสองตัวเลยนั่นงั้น มันออกไหนแล้วเปิดอยู่เอาเปิดอยู่
เอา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 ไป
เออสองตัวเลยกับพี่เถอะ ผมมีเกาะมีอู้ครบนะ น่าน่าหลังตัวหลังตัวนี่นี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ปุ๊บ เอาพี่ตีมันทำไมพี่ พี่ทำไมทำไมอีกตัวนึงเลยวะ ผมกันคีเปอร์ให้ถ้ามันนี่ตามมาตามมาอยู่ตรงนั้น โอ้ยสองตัวโอ้โหสามตัวเกือบตายไม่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 มันสี่ตัวมันเร็วไปแล้ว
ไอ้หมูไปนอน สงครามโลกเริ่มอาละวาดละ
ใจดิ้งกงในนิ่งกงในนิ่งกง ในนิ่งกงในนิ่งกงในนิ่งกงเทน้ำใส่ด้วยเทน้ำใส่ด้วยเอาเอานอนสิ ในนิ่งกง
อะไรมันไหนนิ่งกงอะไรนอนเลยนอนเลย
ในนิ่งกงในนิ่ง
ไฟเนี่ยพังหมดแล้ว ไฟนู่นนู่นนู่นไฟไฟกูกู
นอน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  ในนิ่งกง
เอ้า
เอานอนนี่นอน เกินดีเลยเกินดีเลยนะ
คือที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ที่เราผ่าน
เพื่อนผมก็ได้อ่านมาหนึ่งอันแล้วนะครับ ส่วนผมก็เข้าไปต่อสู้กับซอมบี้จนใกล้จะเช้าแล้วนะครับ มาแล้ว มาดิ
อ๋อมันมีทริคที่จะได้อ่านม้ามันต้องตกเบ็ดตอนกลางคืน
เอาเลยติ
ถ้าตอนเช้าเนี่ยมันจะไม่ได้
ตอนเช้าตอนเช้ากันคือได้
บอกมันมีได้เลยตอนเช้านะกระตุ้งนะตอนกลางคืนมันเป็นได้แต่รอดเหตอนกระดิ้นเซิร์ฟเหมือนกันนะ
โอ้ยมันตกตกน้ำโอ้ชิบหายแล้ว ตกน้ำเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหซอมบี้หาเลยเนี่ย
ถึงตอนเช้าตอนนี้เป็นคืนที่ยี่สิบ
ซอมบี้นี่กับเรามันมันอยู่ตรงเสาใด
ใช่แล้ว โอเคมาเปลี่ยนเวียนเปลี่ยนเวียน
เลือดเลือดหนึ่งแล้วจะตายหาแล้ว
ได้ของดีแล้วเอาเหือ
ไอปลาจังอัน
ดีแล้วสบายใจ
ได้กี่อันแล้วปลา
ปลาก็ได้เป็นไม่รู้อ่ะน่าจะเยอะมาก
เผาด้วยนะ
เดี๋ยวนับก่อน ปลาได้ประมาณยี่สิบเอ็ดบวกสิบหกตัว
ยี่สิบเอ็ดบวกสิบหกก็ได้สามสิบหกสามเจ็ด ไปทำมันทำอะไร เอ้ยทำมันทำอะไรวะ แล้วทันทำอะไร ตอนเช้า
เปลี่ยนเวรครับพี่มาเลยผมเอา ปิดหลังให้แล้วกันเอาธนูแพ้แพ้ไปดูอ่ะ
ว้าวเย้
แต่ว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้วก็ไม่
ไม่เป็นไรมันก็แรงอยู่
ได้เอามา
ทันไปหามา
ไปหามาแล้วก็เอามา
แล้วก็เอาไก่เนี่ยไก่ไก่ลิโก้ ไก่ลิโก้ ไก่ลิโก้
ตื้อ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  เออเราจะไปเอาใจมันยังไงดีวะไอ้ม้าเนี่ย
ก็แค่ขี่มัน
ขี่มันเราเราไม่มีอาหารให้มันแดกเลยเหรอ
เอาอาหารมาให้เด็กก็ได้แต่ว่าขี่กว่าขี่คุ้มกว่าอาหารมันเราไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีข้าว
เออไปไปไป ได้มาแล้วเว้ยหนึ่งตัวขี่เล่นชิวๆดิซอมบี้
เฮ้ย
ม้าผมเจออยู่นะม้าดำอยู่แล้วตรงที่ผมเคยไปล่าอาณานิคม
หาภารกิจด้วย
ผมไปเจอกับประเทศสเปนมา
โอ้
ล่าล่าอาณานิคมกับประเทศสเปน ระดมกองทัพระเบิดยิงตู้มตู้มล้อมผมตายเลย
ยิงไงผมไม่ตายห่า
หรือว่าม้าม้าน่าจะอยู่แถวนี้นะม้าสีดำตรงนี้
ตัดเอาไม้แล้วก็ไปตัดไม้นะไม้ขาดแคลนมากเลยไม่มีไม่มีไม้เลย
เอาคุณเขาจะต่อสู้เหรอ
เอากับมันหดคำเนาะกันเอาไปหาไม้เนาะเลยกับคำ <laughs> ทำได้เนาะท่านผมจะไป แต่ผมจะไป มันตอนค่ำแต่มันจะไปตัดไม้ได้ไง มันตกไปถึงตอนเช้าเลยตอนเขาจะค่ำ
ไม่เจอม้าเลยวะ
แล้วก็ค่อยสลับเวร เบ็ดซีเดอร์เบ็ดยูไซเบ็ดยูไซ มาอะไรมันจะได้กันมาวะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนผมก็ได้เลยนะครับผมก็ได้อันมาเลยนะครับ ผมตกได้ผมตกได้ตกเบ็ดนะครับมัน น่าจะได้ทำให้ดวงดีขึ้นละมั้งนะครับเบ็ดเอ็นซับอะไรครับ ผมก็เลยได้อันมามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ my god กดยากเลยตกจนเช้า ตกจนเช้าครับทุกคน กว่าผมจะได้เนี่ยโคตรยาก